เห็นบรรดาสภาวะแวดล้อมคนใกล้ชิดของลุงป้อมทุกคนอ้างลุงป้อมหมดเลยครับคุณปารีณาครับว่าลุงป้อมเห็นดีเห็นงามด้วยนะฝ่ายคุณสามารถก็บอกว่าลุงป้อมไม่เคย บอกว่าไม่จะปลดไม่มีใครปลดแกได้นะฝ่ายคุณไผ่ลิกก็บอกว่าเนี่ยที่ทำเรื่องเซ็นชื่อว่าจะปลดคุณสามารถก็แจ้งลุงป้อมแล้วลุงป้อมก็ไม่ได้ขัดอะไรคนก็เลยงงว่าจุดยืนของลุงป้อมตอนนี้อยู่ตรงไหนกันแน่ในฐานะคุณปารีณาเคยร่วมงานอธิบายลักษณะความเป็นลุงป้อมให้หน่อยสิครับ
คุณลุงเป็นคนที่เมตตาลูกน้องทุกคนนะคะเป็นคนใจดี นะคะคุณลุงคงจะพยายามอยู่ในจุดที่จะอารมณ์อร่วยกับทุกๆคนนะคะในบรรยากาศที่ คุณสามารถเนี่ยกำลังพยายามสร้าง ราคาให้ตัวเองอยู่นะคะแล้วก็ในบรรยากาศที่ คนสนิทตัวจริงของลุงป้อมก็คือ คุณธรรมนัสเนี่ยคะเขาก็มีความเป็นห่วงลุงป้อมเยอะนะคะว่าพรรคเนี่ยกำลังเกิดความเสียหายร้ายแรงกำลังสร้างศัตรูกับรัฐบาลซึ่งเรากำลังร่วงรัฐบาลอยู่นะคะเป็นความหวังดีของคุณธรรมนัสล้วนๆนะคะแต่คุณสามารถเนี่ยคือมันเหมือนอะไรที่ ดิฉันเคยเห็นนะคะเคยติดตามและเคยเห็นว่ามีการถูกปลดออกจากพรรคหนึ่งครั้งแล้วก็มีเห็นว่ามีการพยายามจะถ่ายรูปคู่กับคุณลุงขณะคุณลุงลงพื้นที่โดยที่ไม่ได้รับเชิญนะคะคือเหมือนกับแทรกฝูงชนมาแล้วก็เพื่อจะถ่ายรูป นะคะไปแล้วก็เคยได้ยินว่าอาจจะมีการแอบอ้างรูปภาพ เหล่านั้นด้วยนะคะว่าเป็นคนใกล้ชิดในขณะที่ตอนนั้นไม่ได้เป็นคนใกล้ชิดเลย นะคะแล้วก็จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ย เคยโดนหิ้วปีกออกมาด้วย เพราะมีการพยายามจะถ่ายรูป อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งคนสนิทของคุณลุงเนี่ย
อ๋อ
ก็ จะทราบเรื่องนี้นะคะแต่ทั้งนี้เนี่ยคือ คุณสามารถเองเนี่ยเขาก็ มีความประสงค์ที่จะช่วย คุณลุงป้อม
ครับ
นะคะในเรื่องในทางการเมืองโดยที่ตนเองเนี่ยไม่มีประสบการณ์ทางการเมืองนะคะ หรือ มีไม่เท่าคนอื่นนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ตอนที่ พรรคเวลามีประชุมสำคัญเนี่ยค่ะ อยู่ดีๆคุณสามารถโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืม
ดิฉันยังถามเลยให้มาได้ไงวะ เนี่ยนะคะค่ะแล้วก็ในส่วนของการออกมา
อืม
แถลงข่าวต่างๆในสมัยที่ดิฉันยังอยู่พรรคพลังประชารัฐเนี่ย ไม่ได้เป็นการมอบหน้าที่นะคะไม่มีการมอบงานเพราะว่าตอนนั้นลูกพี่ใหญ่ที่เป็นคน สั่งเป็นคนกำหนดสิ่งต่างๆให้กับทีมที่ดิฉันอยู่ตอนนั้นนะคะมีหลายคนแต่ว่าคนที่ออกมาทำงานจริงๆมีแค่2คนคือดิฉันกับ
ครับ
ศิระเจนจาคะ นอกนั้นดิฉันเห็นใจนะคะเพราะว่า มันจะต้องเจอแรงปะทะเยอะหลายเรื่องนะคะดิฉันเห็นใจทุกคนอยู่แล้วแต่ว่าคนที่ออกมาทำงานให้จริงๆก็จะมี2คนหลักๆเลยนะคะแต่ว่าในกลุ่มเนี้ย ไม่มีคุณสามารถค่ะ แล้วก็ดิฉันก็เห็นภาพคุณสามารถเนี่ยออกมาเป็นละลอก โดยที่พรรคเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย นะ ไม่มีการเหมือนออกมาชมพรรคพลังประชารัฐมีการออกมา
ครับ
ปกป้องพรรคพลังประชารัฐ โดยไม่มีการ ไม่มีคนสั่งไม่มีการกำหนดอะไรใดๆเลยอะค่ะคือมาเอง นะคะไม่เห็นในกลุ่มอะค่ะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นดิฉันมองว่า มันเป็นความพยายามที่จะสร้างบทบาทหน้าที่และราคาตรงนี้ขึ้นมานะคะโดยพรรคพลังประชารัฐในอดีตตอนนั้นที่ฉันอยู่เนี่ยเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลย นะคะแต่ ในปัจจุบันเนี่ยดิฉันก็เห็นจากหลังจากที่ปารีณาศิระเนี่ย
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วนะคะดิฉันก็เห็นมีเพียง คุณสามารถเนี่ยที่ออกมาแสดงความคิดเห็นและส่วนใหญ่เป็นการโจมตีรัฐบาล
ครับ
นะคะซึ่ง โดยส่วนตัวถ้าวิเคราะห์กลางๆเนี่ยมันส่งผลกระทบเสียมากเลยกับความสัมพันธ์ระหว่าง
รัฐบาลด้วยกัน
พรรคร่วมกับพรรครัฐบาลแน่นอนนะคะซึ่ง อันตรายเนี่ยมันจะตกอยู่ที่คุณพัชรวาท นะคะเพราะว่าคุณธรรมนัสเนี่ย เขาไม่โดนปลดหรอกนะ นะคะ ไม่ว่า พรรคพลังประชารัฐ อนาคตจะได้ร่วมหรือไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณธรรมนัสได้ว่าการเกษตรแน่นอนดิฉันวิเคราะห์อย่างนั้นแต่คนที่มีความอันตรายก็จะเป็นคุณพัชรวาทมากกว่า
เก้าอี้เหนียวแน่นแน่ๆ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการกระทำของคุณสามารถเนี่ย ดิฉันว่าไม่ถูกต้อง นะคะ
แล้วทำไม ลุงป้อมท่านไม่ทราบล่ะทำไมท่านยังปล่อยให้คุณสามารถไปอยู่ข้างๆยังเดินเกมในนามของลุงป้อมได้ทำไมท่านไม่ห้ามผมเลยถามว่าหรือลุงป้อมรู้แต่ว่าปล่อยให้คุณสามารถเดินเกมนี้เพราะลุงป้อมก็มีวัตถุประสงค์อยากจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นสงครามครั้งสุดท้ายอย่างที่คุณปารีณาบอกนะครับ
คืออะไรที่มันเป็นคะแนนเสียงในรัฐสภาเนี่ยโดยส่วนตัวดิฉันมองว่าก็ต้องเอาไว้ นะคะเพราะว่าครั้งนี้มันเป็นการเปิดเกมสู้กับคุณทักษิณ แล้วมันก็เป็นเกมที่ หนักนะคะหนักพอสมควรแต่ก็ยังมีความหวังที่จะสู้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะสู้ให้ท่านเนี่ยก็มีเหลือกี่คน ท่านต้องรู้อยู่แก่ใจนะคะแล้วอย่างวันนี้เราเห็นภาพ30 สสนะคะเหนียวแน่นกับ
ครับ
ธรรมนัสพรหมเผ่า
คุณไผ่ลิก
นะคะแต่ในข้อเท็จจริงไม่ค่ะ30 สส เหนียวแน่นนะคะมีภาพออกไปตามสื่อมวลชนชัดเจนนะคะเหนียวแน่นกับธรรมนัสพรหมเผ่าแล้วนะออกไป
ครับ
ในบรรยากาศช่วงนี้เนี่ยนะ มันเป็นการแสดงสัญญาณว่า30 10ถูกไหมคะแต่ตัวดิฉันเนี่ยก็ยังมองว่ามีคนนะคะที่ อยู่กับ
อยู่กับผู้กอง
ธรรมนัสพรหมเผ่าแต่ไม่ได้ไปแสดงตนเพราะว่าสสบางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบ สุดโต่งหรือกล้าแสดงออกบางคนเขาก็รักษาทรงกลัวนู่นกลัวนี่แต่ใจเนี่ยยังใจเนี่ยอยู่กับธรรมนัสพรหมเผ่าไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่30
ครับ
10อยู่แล้วมันมากกว่านั้นอยู่แล้วแต่แค่ว่าเขาไม่อยากจะแสดงตนเขาไม่อยาก
โอ้แต่ว่าสสพลังประชารัฐมี40ถ้าบอกว่า30อยู่กับผู้กองแล้วมีมากกว่านี้นี่คือหมดแล้วนะครับ
ดิฉันบอกว่ามากกว่า30ใช่วันก่อนสัมภาษณ์ดิฉันบอก391เลยแต่วันนี้พอมันออกมา30 10อย่างเงี้ยดิฉันก็ยังยืนยันว่ามากกว่า 30
หนึ่งคือเหลือลุงป้อมคนเดียวบัญชีรายชื่อที่ยังไม่ลาออก ถูกไหม
อันนั้นก็ต้องดูว่าหนึ่งนั้นคือใครนะคะ
ก็ พอคุณปารีณาประติดประต่อเรื่องราวให้เราเห็นเนี่ย แปลว่าการกุมสภาพในพลังประชารัฐณเวลานี้ไม่ได้อยู่ในมือลุงป้อมแล้วฉะนั้นถ้าจะมีสักใครสักคนหนึ่งคือคุณสามารถเนี่ยพยายามจะดันเกมเรื่องนี้พยายามจะมาปกป้องเปิดศึกสงครามกับคุณทักษิณเนี่ยมันก็เลยทำให้ลุงป้อมอาจจะ ปล่อยให้คุณสามารถเดินเกมไปผมเข้าใจถูกไหมครับเพราะว่าสถานะในพรรคเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ทางผู้กองธรรมนัสซะมากกว่าแล้ว
คือถ้าปล่อยให้คุณสามารถเดินเกมเนี่ยนะ คุณจะเสียสสเกือบหมดพรรคเลยจะบอกให้ เพราะว่าคุณสามารถเนี่ยแหละคือคนที่ทำให้ อนาคตธรรมนัสพรหมเผ่าไปอยู่เพื่อไทย
ยิ่งผลักเขาออกไป
เขาคือชนวน
โอเค
ทำให้สสเนี่ย มากมายเนี่ย ไม่อยากจะอยู่แล้ว ไอ้นี่อยู่ไม่อยากจะอยู่แล้วเงี้ยความรู้สึกของสสนะคะน่าจะเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันก็เคยมีเหตุ
ถ้าลุงป้อมไม่ห้ามถ้าลุงป้อมไม่ปรามถูกไหมครับ
มันไม่ใช่ปรามค่ะถ้ามันไม่ขับออกหรือไปไกลๆอะค่ะมันก็จะมีปัญหาอนาคตว่าจะไปอยู่เพื่อไทยกันแน่นอน มันจะเป็นฉนวนนะคะ